สวัสดีค่ะ วันนี้ทิพย์กลับมาพบกับเพื่อนอีกหนึ่งวันนะคะ มานะคะ เรามาปรับอารมณ์ตัวเองก่อนหนึ่งเพลงนะคะนะ ยังไม่ต้องรีบ เพราะอะไรคะ เพราะถ้ายังไม่เคลียร์อารมณ์นะคะ ไม่พร้อมที่จะฟังแน่นอนค่ะ สิ่งที่เราฟังจะไม่เกิดประโยชน์ มาเราแชร์นะคะ เราต้องแชร์กันก่อน
ลวงมามลวงดิลวงหัวใจเธอนะ เอามาตำยำแกงต้มเอามาหั่น
วันนะคะ
เคียงแล้วก็ปั่น
มานะคะเรามาปรับอารมณ์ตัวเองก่อนหนึ่งเพลงนะคะนะ
มันเป็นชิ้น
ยังไม่ต้องรีบ เพราะอะไรคะ เพราะถ้ายังไม่เคลียร์อารมณ์นะคะ ไม่พร้อมที่จะฟังแน่นอนค่ะ สิ่งที่เราฟังจะไม่เกิดประโยชน์
จมูกปากคอผมลิ้นนมเอามาผัดกระดูกฟันเอามาขัดให้มันเป็นลูกตา
มาเราแชร์นะคะเราต้องแชร์กันก่อน เราต้องแชร์ก่อนนะคะ
ไหลโครงคาแขนแขวนเรียงกันเป็นราวกระโหลกหัวขาวๆเอาไว้ดำบุรี ข้างที่นอน
นะคะ วันนี้เนาะเราต้องเน่ทิปขึ้นหัวข้อไปนะคะ ว่าวันนี้มีแรงต้องรีบทำค่ะ ตอนแก่จะได้สบายตอนแก่จะได้ไม่ลำบากนะคะนะอ้าว
ทำยังไงยังไงไม่หายแพ้
บางคนบอกว่าเขาเรียกอะไรนะ ก็ทำอยู่นะก็ทำอยู่นะ แต่หลายๆคนก็รู้สึกว่าเอ้ยสิ่งที่ทำอยู่มันก็ดีอยู่แล้ว เราต้องตอบตัวเองให้ได้ว่ามันดีจริงหรือเปล่านะ ถ้าวันนี้ทิพย์บอกว่าสิ่งที่ทิพย์ทำมันดีจริงนะคะ ทิพย์คงไม่ลุกนะ ต้องมาทำอะไรเพิ่มนะคะ แต่เพราะเราคิดไปถึงอนาคตกับสิ่งที่เราทำอยู่ณปัจจุบันนี้มันยังไม่ใช่ เราก็แค่หาเพิ่มนะ ทำตอนที่ยังมีแรงดีที่สุด นะ เอาความสุขนำหน้านะ อย่าคิดเยอะนะ บางคนบอกเอ้ยลุกขึ้นมาเต้นอะไรทำไมไม่พูดสักที ปรับอารมณ์เคลียร์จิตเคลียร์ใจก่อนหนึ่งเพลงนะคะ
ทำยังไงยังไงไม่หายแค้น ใครที่เคยเป็นแฟน
เพราะความสุขมันจะทำให้เราทำทุกอย่างตลอดรอดฝั่งเราจะมีพลังนะคะ ตลอดเส้นทางที่เราทำแต่ถ้าวันนี้ทำไปเครียดไปทำไปทุกไปเดี๋ยวเราก็เลิกนะ เพราะอะไรคะ เพราะไม่ได้มีความสุขกับสิ่งที่ทำไง แต่วันนี้นะคะ เราต้องสร้างพลังงานด้านดีให้ตัวเองก่อน วันนี้ทำไมทิพย์จะต้องมาพาเพื่อนๆเต้นนะเพราะทิพย์ต้องการให้เพื่อนๆนะคะ ปลุกพลังนะคะ ปลุกพลังแห่งความสุขนะคะ มันอาจจะเป็นแค่หนึ่งเพลง แต่ใครบางคนอาจจะไม่เคยทำตลอดทั้งวัน แต่คุณเจอทิพย์นะคะ คุณลองโปรแกรมจิตตัวเองนะคะ ด้วยความสนุกสนานดูว้าว นะ โอเคเพลงเดียวพอ
คือเมื่อวานอยากกินชานม
นะเพราะว่าอะไรเปิดแบบ non stop นะคะถ้าทิปเปิดหมดคงจะอีกหลายชั่วโมงนะคะโอเค สวัสดีค่ะทิพย์น้ำทิพย์ราชประสิทธิ์นะคะนะขอแนะนำตัวก่อนเลยนะทิพย์นะคะอดีตสาวโรงงาน 19 ปีก่อนจะผันตัวเองมาเป็นช่างตัดผมชายนะคะวันนี้นะคะกระโดดขึ้นมาบนโลกออนไลน์เพราะต้องการสร้างรายได้อีกหนึ่งช่องทางเพราะอะไรเหมือนที่ทิพย์ขึ้นหัวข้อไปเลยวันนี้มีแรงต้องรีบทำก่อนเพราะอะไรเพราะตอนที่แก่ตัวจะได้ไม่ลำบากเพราะเราเคยไปเห็นคนหลายๆคนที่นะคะที่เขาเนี่ยเกษียณไปแล้วเนาะลำบากนะบางคนลำบากไม่มีเงินเก็บนะบางคนไม่มีเงินเก็บไม่พอออกไปแล้วปุ๊บไม่รู้จะทำอาชีพอะไรนะเพราะอะไรคะเพราะไม่เคยเตรียมการก่อนเลยมันเลยทำให้ตอนที่เขาเนี่ยแก่ตัวลำบากต้องไปรับจ้างต้องแบบคือเขาเรียกไงบางคนลูกก็ไม่ส่งเอาหลานมาให้เลี้ยงอีกนะนั่นคือหลายๆอย่างหลายๆครั้งที่เราเห็น นะเราเห็นกับคนที่แบบอยู่รอบๆตัวมันเลยทำให้เราย้อนคิดมาถึงตัวเองว่า ไม่ได้ถ้าวันนั้นที่เราอายุแบบเขาเราจะไม่ปล่อยให้ตัวเองลำบากแบบนี้เพราะบางคนอาจจะมีลูกดูแลบางคนอาจจะไม่มีอย่างตัวทิพย์เนาะทิพย์ยังไม่ได้มีครอบครัวซึ่งอนาคตเราอาจจะไม่มีก็ได้นะมันเลยทำให้ทิพย์ต้องเตรียมการก่อนว่าวันนี้ในเมื่อมีแรงเราจะทำอะไรให้กับตัวเองแน่นอนนะคะเนาะ นะแน่นอนเราจะต้องหาหนทางทำให้ตัวเองน่ะมีความมั่นคงในชีวิตให้มากพอวันนี้จากสิ่งที่เราอาชีพที่ทิพย์ทำอยู่นะเมื่อก่อนทิพย์มีความรู้สึกว่าเฮ้ยมันคืออาชีพที่มั่นคงอาชีพหนึ่งเพราะอะไรคะเพราะอาชีพตัดผมการหากินบนหัวคนนั่นก็คือการตัดผมถูกไหมคะผมคนยาวทุกวันทุกคนต้องตัดผมแต่พอวันที่โควิดมาความมั่นคงที่เรามองไว้มันเริ่มไม่มีแล้ว เพราะอะไรคะเพราะคนกลัวยืดระยะเวลาในการตัดบางคนซื้ออุปกรณ์มาตัดเองบางคน เขาเรียกอะไรบางคนแบบ เดี๋ยวนะที่บอกแล้วยืดระยะเวลาในการตัดใช่ไหมยืดออกไปบางคนคืออย่างที่บอกตัดกันเองซื้ออุปกรณ์มาตัดกันเองนักเรียนก็ยืดระยะเวลานะคะไม่ มาตัดเลยก็มีแล้วยิ่งเรียนออนไลน์เด็กเขาก็ไม่อยากจะตัดกันอยู่แล้วถูกไหมเห็นไหมคะว่ามันเริ่มเกิดผลกระทบกับอาชีพที่เรามองว่ามันมั่นคงแต่วันนี้เราเริ่มเปลี่ยนมุมมองชีวิตของตัวเองใหม่สวัสดีค่ะพี่จุ๋มนะเราต้องเปลี่ยนมุมมองชีวิตของเราใหม่ว่าวันนี้ถ้าเรายังยึดติดกับอยู่สิ่งเดิมๆเราไม่ลองมองอะไรแบบรูปแบบใหม่เลยเราอาจจะเป็นคนหนึ่งที่ตาย <laughs> ต้องบอกอย่างนี้ว่าตายนะนั่นคือทำให้ที่ไปต้องเริ่มเนาะต้องเริ่มที่จะแบบว่าปรับเปลี่ยนตัวเองใหม่วันนี้ก็เลยเอาตัวเองเข้ามาในโลกออนไลน์นะคะเข้ามาเรียนรู้นะคะเพราะหลายๆคนน่ะทิพย์เชื่อว่าทุกคนหลายๆคนน่ะก็อยากเขาเรียกคิดแบบเดียวกับทิพย์ หาทางรอด ถูกไหมหาทางรอดหาทางจะทำยังไงให้ตัวเองมีรายได้เพิ่มขึ้น นี่แหละทิพย์ก็เป็นคนหนึ่งนะคะที่มองหาหนทางเช่นเดียวกันถ้าวันนี้เขาเรียกอะไรวันนี้เรามีแรง เราขี้เกียจ5 ปี 10 ปีมันผ่านไปเร็วมากเลยนะเราจะมามัวแบบเล่นๆสนุกกับชีวิตไม่ได้จริงไหมแป๊บเดียวมันผ่านไปแล้วเดี๋ยวครบปีครบปีอีกแล้วทีเนี้ยมันเลยทำให้เราบอกว่าเฮ้ยถ้าวันนี้เราอยากมีคุณภาพชีวิตที่ดีตอนที่เราแก่ล่ะ มันก็ต้องเริ่มทำตั้งแต่ตอนนี้ถูกไหมสวัสดีค่ะนะต้องเริ่มทำตั้งแต่ตอนที่เรายังมีแรงแต่บางคนก็จะบอกอะไรนะไปเที่ยวก่อน เดี๋ยวแก่ตัวแล้วไม่ได้เที่ยวนะ <coughs> นะเพื่อนทิพย์บางคนบอกแบบนี้แต่ทิพย์ไม่ได้มองแบบเขาวันนี้มีแรงต้องรีบทำ <coughs> ขออภัยค่ะ <coughs> อยู่ดีๆมันก็ไอขึ้นมานะ นะวันนี้เรามีแรงเราต้องรีบทำนะเราเรียกอะไรต้องวางแผนล่วงหน้าวางแผนล่วงหน้าให้กับชีวิตว่าเฮ้ยต่อจากนี้เราจะทำอะไรให้กับตัวเองนะคะอย่างที่ทิพย์บอกเนาะพอเรารู้สึกเฮ้ยอาชีพที่เราน่ะมันไม่ได้มั่นคงแล้วทิพย์เริ่มมองหาอาชีพใหม่นะวันนี้ทิพย์เลยเข้ามาในโลกออนไลน์แล้วถามถ้ามาทำอะไรแน่นอนในโลกออนไลน์นะคะมันมีธุรกิจทั้งแบบว่าที่ขายสินค้าหรือเป็นธุรกิจที่เป็นแพลตฟอร์มคุณชอบแบบไหนคุณก็ไปนะคะคุณมีความสุขที่จะทำอะไรคุณก็ทำไปเลยวันนี้นะคะวันนี้ทิพย์ต้องบอกก่อนเนาะทิพย์เป็นคนหนึ่งที่ไม่ได้มีทักษะในการขายสินค้าเนาะแต่วันนี้เข้ามาในแบรนด์คนมักเส้นนะคะก็เป็นแบรนด์ที่เกี่ยวกับ เส้นแห้งนะคะเป็นแบรนด์ของคนมักเส้นนะคะตอนแรกที่เข้ามาเนาะทิพย์ต้องยอมรับเลยว่าด้วยความที่เรานะอยากจะได้วิชาความรู้เกี่ยวกับการขายสินค้าทำไมต้องเลือกเป็นการขายสินค้าด้วยเพราะคุณสังเกตดูนะมหาเศรษฐีของประเทศไทยนะคะแนวหน้าทุกคนก็ร่ำรวยมาจากการค้าขายเพราะการค้าขายเป็นอาชีพที่ทำให้เราสามารถจับรายได้นะคะเนาะจับรายได้ง่ายกว่าอาชีพอย่างอื่นจริงไหมอย่างอื่นอาจจะต้องเขาเรียกไงเป็นด้านเฉพาะทางที่เราต้องไปเรียนรู้นะคะถามว่าดีไหมดีแต่ว่ามันไม่ใช่คนทุกคนที่จะทำได้ถ้าคุณทำได้คุณไปค่ะแต่ถ้าเกิดทำไม่ได้อ้าวลองดูซิว่าอะไรที่คุณพอทำได้วันนี้นะคะทิปอย่างที่บอกทิปไม่ได้มีความรู้ในเกี่ยวกับการขายสินค้าแต่เราอยากทำเป็นเนื่องด้วยวันนี้เนาะทิปไปเจอไลฟ์สดของโค้ชติ๋วนะคะซึ่งเป็นเจ้าของแบรนด์เนาะวันนั้นท่านบอกว่าเปิดบิล10 ห่อจะได้คอร์สเรียนรู้ตลอดชีวิตเกี่ยวกับการทำออนไลน์แล้วด้วยความรู้สึกว่าเอ้ยฉันอยากได้เรื่องนี้นะฉันอยากได้เรื่องนี้ก็เลยเข้ามาเรียนนะคะเพราะอะไรเพราะวันนี้อาชีพออนไลน์มันสามารถทำควบคู่ได้กับงานทุกงานมันทำอยู่กับบ้านแล้วทีเนี้ยทิพย์เนาะเป็นคนต่างจังหวัด ทิพย์มาหางานทำที่อยุธยาเนาะมาถึง22 ปีแล้วแต่ด้วยงานที่เราทำมันไม่สามารถทำให้เราเนี่ยกลับบ้านนอกได้ จริงไหมงานประจำ ต้องไปทำงานเช้าไปเย็นกลับเช้าไปเย็นกลับชีวิตก็วนเวียนแบบนี้ปีนึงได้กลับบ้านเฉพาะเทศกาลแต่วันนี้พอในวันหนึ่งเราเริ่มแบบเรียกอะไรระยะเวลาเนาะมันเริ่มนานวันเข้านานวันเข้ามันเริ่มทำให้รู้สึกว่าเราก็อยากจะกลับไปอยู่บ้านนอกแล้วแต่การที่เราจะกลับไปอยู่บ้านนอกได้เราต้องเริ่มมองค่ะงานที่เราจะทำนั่นคือสิ่งที่ทิพย์มองให้กับตัวเอง บ้านทิพย์นะทิพย์ต้องบอกก่อนว่าบ้านทิพย์อยู่ในเขตที่แบบ ชนบทมากเราต้องบอกงี้ก่อนว่าอยู่ในเขตชนบทมากถามว่าวันนี้ถ้าทิพย์กลับไปเนาะจะทำอะไรนอกจากไปปลูกผักนะปลูกผักทำไร่นะแต่ถามว่าทิพย์อยากทำไหมทิพย์ไม่ได้อยากทำ เพราะเรารู้แล้วว่าอาชีพเหล่านี้มันมีผลกระทบเยอะบางครั้งผักปลูกออกมาขายไม่ได้ผักก็เน่า พืชผลทางการเกษตรบางทีราคามันตกไหนจะค่าปุ๋ยค่ายาค่าแขกที่เราจะต้องจ้างเขามันเยอะนะมันทำให้ไปปีหนึ่งเงินเหลือไม่เยอะแต่ทีนี้พอทำให้เราเนี่ยได้มาสัมผัสกับชีวิตคนในเมืองเนาะมันเลยทำให้เห็นว่าเฮ้ยชีวิตคนบ้านนอกกับคนในเมืองอ่ะมันต่างกันจริงไหมคนบ้านนอกเนี่ยมีชีวิตแบบเรียบๆง่ายๆทุกคนปลูกผักปลูกหญ้ากินเองหมดแต่คนในเมืองทุกอย่างอะไรก็ขายได้เนี่ยมันเลยเริ่มทำให้เราเนี่ยมีมุมมองมีความคิดแบบใหม่ขึ้นมาทีนี้ถ้าวันหนึ่งทิพย์อยากกลับไปอยู่บ้านแน่นอนอาชีพนั้นมันต้องสามารถที่แบบว่าจะสร้างรายได้ให้กับทิพย์ได้ทิพย์เลยเริ่มมองเกี่ยวกับออนไลน์เพราะออนไลน์มันสามารถทำได้ทุกพื้นที่ไม่ว่าวันนี้คุณจะอยู่ไร่อยู่นาอยู่กลางทุ่งแค่มีโทรศัพท์กับสัญญาณอินเทอร์เน็ตคุณก็สามารถที่จะทำได้เพราะอะไรคะเพราะวันนี้แบรนด์คนมักเส้น โค้ชติ๋วน่ารักมากเนาะเนื่องด้วยว่าท่านเนี่ยเคยทำเกี่ยวกับออนไลน์มาเยอะนะอดีตสาวโรงงานเหมือนกับทิพย์เลยเขาทำให้รู้ปัญหาว่าหลายๆคนนะที่ไม่ได้อยากเข้ามาทำออนไลน์เพราะอะไรคะเพราะไม่มีเวลาไปส่งสินค้าแต่โค้ชติ๋วทำตรงนี้ให้จัดการระบบหลังบ้านให้กับทิพย์นั่นหมายความว่าถ้าวันนี้ทิพย์ลุกขึ้นมาทำออนไลน์ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็มีคนส่งสินค้าให้ทิพย์ถ้าวันหนึ่งทิพย์กลับไปอยู่ในบ้านนอกของทิพย์เขตชนบทของทิพย์แน่นอนค่ะทิพย์ตัดปัญหาการที่ทิพย์ต้องมานั่งส่งสินค้า เห็นไหมนั่นคือสิ่งดีๆที่ทิพย์เริ่มมองข้อดีมองหาให้มัน support กับชีวิตของทิพย์นะพอทิพย์เห็นข้อดีปุ๊บทิพย์ก็เลยลุยเลยนะทิพย์ไม่คิดเยอะถามว่าวันนี้จะมัวมานั่งบอกเฮ้ยฉันไม่เก่งฉันทำไม่ได้นู่นนี่นั่นมัวมาคิดแบบนี้อยู่ไหมทิพย์ไม่คิดนะทิพย์ไม่คิดแต่ทิพย์พาตัวเองเข้ามาเรียนรู้เพราะวันนี้ เปิดบิล10 ห่อ มีคอร์สเรียนรู้สามารถเรียนรู้อยู่ที่บ้านได้โดยที่ทิพย์ไม่ต้องไปเดินทางไปไหนไม่ต้องไปวิ่งเต้นอะไรอีกแต่สามารถเรียนรู้ได้ที่บ้านเนี่ยมันคือเสน่ห์ของโลกออนไลน์และเวลาเข้ามาในโลกออนไลน์นะ เขาสอนให้ทิพย์สร้างรายได้เนาะจากทุน0 บาท โดยที่เขาสอนวิชา Pre-order ให้กับทิพย์ถามว่าถ้าเป็นเมื่อก่อนเนาะทำงานออนไลน์จะต้องมีเขาเรียกนะเอาไว้สต็อกสินค้ามีต้องมีทุนใช่ไหมแต่วันนี้ในโลกออนไลน์มันง่ายมากกว่านั้น คนส่งสินค้าก็มีให้ความรู้ก็มีให้ไม่พอเนาะ ยังเขาเรียกอะไรอะ สินค้าแบบเนี้ย มันง่ายนะมันง่ายในการขนส่งมันเก็บได้นานเฮ้ยมันมีข้อดีเยอะฉะนั้นวันนี้ในการที่คุณจะเลือกงานนะสักหนึ่งอย่างให้กับตัวเองคุณก็ต้องดูด้วยถูกไหมวันนี้ทิปเลือกแล้วว่าเป็นออนไลน์เพราะอะไรวันนี้ออนไลน์เขาไม่จำเป็นต้องบอกเอ้ยทิปมึงต้องมีปริญญานะมึงถึงจะมาทำได้ไม่ใช่ทิปมึงต้องมีเงินทุนนะไม่ต้องวันนี้สามารถนะคะสร้างรายได้จากทุน0 บาทได้ ถ้าใครไม่รู้คุณต้องเข้ามาเรียนเองนะวันนี้280 บาทในการเปิดบิลสำหรับขนมจีนมันไม่ได้เยอะมากแต่ความรู้ที่คุณได้คุณได้เยอะมากเลยเพราะฉะนั้นวันนี้ก่อนที่เขาเรียกอะไรมันทำให้ทิพย์คิดว่าเฮ้ยก่อนจะแก่ตัวนะหรือก่อนที่อยากจะกลับไปอยู่บ้านนอกเราจะต้องหาสักหนึ่งอาชีพที่มัน support กับเราได้ แล้วออนไลน์มันทำอยู่กับบ้านได้ใช่ไหมคุณสามารถใช้ชีวิตของคุณปกติได้แต่แค่เราเนี่ยแบ่งเวลาบางช่วงเวลาเอาออกมาแบ่งปันเนี่ยอย่างเงี้ยเอาออก พอมีเวลาก็ โพสต์อย่างเงี้ยเพราะอะไรคะเพราะนั่นคือการทำงานในโลกออนไลน์วันนี้ออนไลน์เขาจะรู้จักเราได้ยังไงถ้าเราไม่เอาหน้าตัวเองมาเสนอหน้ากล้องแบบนี้จริงไหม เนี่ยมันคือพื้นเขาเรียกไงพื้นฐานของงานออนไลน์ อย่าเพิ่งบอกว่าตัวเองไม่เก่งอย่าเพิ่งบอกว่าตัวเองไม่เป็นวันนี้คอร์ส280 บาทนี้มีให้คุณเรียนหมดเลยนะคะจากประสบการณ์ของคนที่เขาประสบความสำเร็จจริงๆมันอยู่แค่ว่าวันนี้คุณนั่นแหละวางแผนชีวิตหรือยังวางแผนชีวิตให้กับตัวเองหรือยังถามว่าวันนี้บางคนบอกว่าเอ้ยฉันไม่ได้ชอบกินเส้น ไม่ทำได้ไหม คุณมาเอาวิชาความรู้ไปค่ะ สินค้าที่คุณได้คุณเอาไปกินนะคุณเอาไปกินถ้าคุณไม่กินคุณจะไปแจกญาติพี่น้องคุณก็ได้แต่มันคือเส้นขนมจีนที่แบบสามารถทำได้หลากหลายอ้าวคุณจะเอาไปผัดเป็นราดหน้าเป็น กุ้งอบวุ้นเส้นเป็นยำนะยำขนมจีนหรืออะไรก็ได้มันดัดแปลงได้เยอะแยะมากนะผัดมักกะโรนีผัดใส่ไข่ก็ได้ มันสามารถทำได้เยอะนะคะ เอาไปให้เพื่อนก็ได้นะถ้าเกิดคุณไม่ได้อยากกินเองแต่จุดที่มันสำคัญคือคอร์สต่างหากนะคอร์สต่างหากที่มันสำคัญเพราะอะไรเพราะคอร์สนี้นะคะจะทำให้คุณมีความรู้ที่สามารถทำให้คุณ เอาไปทำกับสินค้าตัวไหนก็ได้ จริงไหมถ้าเกิดว่าคุณกำลังมองหาเครื่องมือในการที่จะสร้างรายได้ในโลกออนไลน์ความรู้คือสิ่งจำเป็นและสำคัญถ้าวันนี้อยากรอดนะอยากรอดในโลกออนไลน์เราก็ต้องพาตัวเองเข้ามาเรียนรู้เกี่ยวกับวิชาออนไลน์ไง ไม่มีใครเก่งมาตั้งแต่เกิดตัวทิพย์เองทิพย์ก็ไม่ได้เก่งแต่วันนี้เกิดจากการที่เราเนี่ยเข้าไปเรียนรู้แล้วเอาความรู้นั้นมาลงมือทำถามว่าทำแล้วจะสำเร็จ 100% ไหมอันนี้เราต้องรู้แล้วค่ะว่างานทุกงานต้องมีระยะเวลาด้วยนะคะอย่าไปเรียนแบบคนอื่นว่าเอ้ยเขาเข้ามาปุ๊บแป๊บเอ้ยเขาจบแล้วเนี่ยไม่ใช่นะคะแต่ละคนมีชั่วโมงบินไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นวันนี้เนาะเราก็แค่วางแผนชีวิตของตัวเราเองทำทั้งๆที่ตอนที่เรายังมีแรงอยู่ถ้าวันนี้คุณบอกเอ้ยไม่ได้สนใจไม่ได้ชอบโอเคคุณก็ไม่ต้องทำนะคะคุณก็ไม่ต้องทำกับสินค้าตัวนี้ก็ได้ หรือคุณจะสนใจสินค้าอย่างอื่นคุณก็ไปไม่ได้ผิดแต่แค่วันนี้ที่เป็นคนหนึ่งที่แบบเฮ้ยเราเจอสิ่งดีๆแล้วมันใช้ต้นทุนแค่280 บาทอะนะ280 บาทจะสามารถทำให้คุณมีวิชาความรู้นะคะที่จะเอาไปต่อยอดในการสร้างรายได้ให้กับคุณนะคะทิปก็แค่เอาออกมาแบ่งปันเอาออกมาส่งต่อถ้าใครเห็นว่ามันเป็นโอกาสคุณก็ลองเข้ามาเรียนรู้คุณก็ลองเข้ามาทำดูแต่ถ้าไม่ใช่ก็แค่เดินผ่านแค่นั้นเองเนาะมันไม่ได้ เขาเรียกอะไรมันไม่ได้เสียเวลานะคะมันไม่ได้เสียเวลาหรืออะไรแต่ถ้าวันนี้ เราบอกว่าเราเป็นคนนึงนะคะที่อยากจะมีชีวิตรอดอยากจะมีอนาคตมีชีวิตที่มันดีแต่ถ้าวันนี้เรายังมีแรงอยู่แล้วเราเจอสิ่งแบบนี้ เราไม่มองอ่ะ ผ่านไป5ปี10ปีอ่ะแล้วเรี่ยวแรงเราลดน้อยถอยลง นะมันอาจจะทำให้เราเนี่ย ทำอะไรบางอย่างเนี่ยไม่ทันแล้วจริงไหมมันอาจจะไม่ทันแล้ว ตอนนี้ออนไลน์นะคะมันเป็นช่วงที่ดีที่แบบเรายังสามารถสร้างตัวตนได้แบบง่ายๆแต่ถ้าผ่านไปอีก5ปี10ปีหลังจากนี้นะคะมันอาจจะยากแล้วถ้ามันยากอ่ะแล้วเราเป็นคนหนึ่งที่จะมาจับออนไลน์อ่ะถึงเวลานั้นเราอาจจะไม่ทันก็ได้จริงไหมแต่วันนี้คือโอกาสมันมาถึงแล้วนะสิ่งที่ทิพย์เอามาแบ่งปันคุณเนี่ยนะทิพย์ตั้งใจเอามาให้เพราะวันนี้คือทิพย์ก็ไม่ใช่คนไม่ได้เป็นเศรษฐีไม่ได้เป็นอะไรที่จะแบบเฮ้ยจะมีเงินไปบริจาคมีเงินไปช่วยเหลือใครได้แต่ทิพย์เป็นคนธรรมดาที่แบบกำลังเอาอาชีพเอาธุรกิจเอามาแบ่งปันให้กับคุณนะวันนี้เปิดบิลแค่280 บาทคุณได้รับ10ขนมจีน10ห่อเอาไปลองทดลองกินดูไม่พอคุณยังได้คอร์สที่สามารถแบบเรียนตั้งแต่พื้นฐานของการทำออนไลน์จนสามารถให้คุณสร้างรายได้ได้ ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งนะคะที่ต้องการเนาะวิชาเนาะวิชาหรือธุรกิจหรืองานสักหนึ่งอย่างที่จะสร้างรายได้นะที่บอกเลยว่ามันคือโอกาสดีๆนะคะสำหรับคนทุนน้อยแต่ถ้าใครบอกมีทุนอยากจะสต็อกอยากจะคือบางคนเนาะเขาเรียกอะไรบางคนอะมองภาพออก มองตลาดออกมองความต้องการของตลาดออกเขาสามารถที่แบบว่าทำได้เลยแต่ถ้าใครไม่ได้มีคุณก็ต้องเข้ามาเรียนก่อนไงเพราะฉะนั้นบอกแล้วนะว่าการทำงานแต่ละอย่างคือคุณต้องอาศัยระยะเวลาด้วยแต่ถ้าวันนี้เราเขาเรียกเราไม่ลองเรียนรู้เกี่ยวกับออนไลน์เลยหลังจากนี้เนาะเราอาจจะเป็นคนหนึ่งที่อยู่ยากในโลกยุคปัจจุบัน ทิพย์ถึงบอกตัวเองไงว่าวันนี้ถ้าอยากกลับบ้านนอกอยากกลับไปอยู่บ้านนอกแน่นอนทิพย์ต้องเตรียมวางแผนตัวเองนะว่าจะหาอาชีพอะไรแน่นอนค่ะทิพย์เลือกที่เป็นออนไลน์เพราะวันนี้ทิพย์ไม่ต้องมานั่งส่งสินค้าเองเพราะว่าระบบหลังบ้านทำให้หมดหน้าที่ของทิพย์คือออกมาแบ่งปันออกมาส่งต่อบอกให้ผู้คนได้รู้จักกับสินค้าตัวนี้นะคะที่เหลือ ระบบจัดการให้นั่นหมายความว่าวันหนึ่งถ้าทิพย์กลับไปอยู่บ้านนอกค่ะสบายค่ะทิพย์ไม่ต้องมานั่งสต็อกสินค้านะทิพย์ไม่ต้องมานั่งส่งไม่ต้องมานั่งแพ็คไม่ต้องมานั่งเขาเรียกอะไรไม่ต้องมาแบบว่า มาแบบ ซื้อสติ๊กเกอร์เอยซื้อเทปใสเอยอยู่เงี้ยไม่ต้องตัดปัญหานี้เห็นไหมวันนี้ออนไลน์นะคะมันง่ายสำหรับเรานะมันอำนวยความสะดวกให้เราเนี่ยหลายอย่างมากมันอยู่แค่ว่าวันนี้คุณเองต่างหากมองเห็นโอกาสไหม นะมองเห็นโอกาสหรือเปล่าอย่าเพิ่งบอกว่าตัวเองไม่มีความรู้ตัวเองไม่เก่งทุกอย่างเรียนรู้ได้อยู่แค่ว่าตัวคุณเองเปิดใจหรือเปล่าเพราะฉะนั้นวันนี้ก่อนที่เราจะแก่ตัวก่อนที่เราจะแก่ตัวเราต้องวางแผนชีวิตให้กับตัวเองดีๆนะคะว่าวันนี้จะทำอะไรให้กับตัวเองอย่าคิดแค่ณปัจจุบันนะที่บอกก่อนอย่าคิดแค่ณปัจจุบัน ให้มองอนาคตด้วย คุณอยากรู้คุณไปดูรุ่นพี่ในสายงานที่คุณทำอยู่เลย ว่าที่เขาทำมาเนี่ย5 ปี 10 ปี 20 ปี หรือบางคนเนี่ยเกษียณแล้วอะ อาชีพที่คุณกำลังทำอยู่เหมือนเขาอะมันทำให้คุณมีชีวิตที่ดีขึ้นจริงไหมแต่ในขณะที่เขาเรียกอะไรแต่ถ้าเราบอกว่าเฮ้ยมันไม่ใช่เราก็เลือกใหม่ นะเราก็เลือกใหม่แต่อันเนี้ยทิปดูที่ตัวทิปเองไงอย่างที่ทิปบอกเนาะเคยรู้สึกเฮ้ยภูมิใจกับอาชีพที่ทิปทำอยู่แต่พอโควิดมันมาแล้วทิปรู้เลยว่ามันมีผลกระทบทันทีมันเลยเริ่มทำให้ทิปมองหาอาชีพใหม่ๆแน่นอนว่ามันคือออนไลน์เพราะอะไรคะตอนที่ทิปต้องปิดร้านนะตอนที่ทิปโดนสั่งให้ปิดร้าน ทิปก็เป็นคนหนึ่งที่สั่งของในโลกออนไลน์และมันไม่ใช่แค่ตัวทิปเพื่อนเอ่ยเพื่อนเอ่ยคนรู้จักเอ่ยคนรอบตัวเราทุกคนสั่งของในโลกออนไลน์หมดเห็นไหมมันเลยทำให้เรารู้ว่าต่อให้ไม่มีโรคภัยคนก็รักความสะดวกสบายจริงป่ะ ในเมื่อคนรักความสะดวกสบายแน่นอนอนาคตมันจะยิ่งเยอะกว่านี้อีก คนอาจจะต้องแบบไม่อยากออกจากบ้านไปไหนแล้วทุกอย่างสั่งได้หมดแล้ววันนี้ทำไมเราไม่ลองเปลี่ยนในการที่จะเอาออนไลน์ที่เราควักเงินซื้อกลายเป็นแบบกอบโกยรายได้เข้ากระเป๋าบ้างนะเพราะฉะนั้นวันนี้เนาะทุกอย่างมันต้องเริ่มจากความรู้ไงต้องเข้ามาเรียนรู้ก่อนนะคะไม่ใช่มาถึงปุ๊บจะทำได้เลยถ้าคุณมีพื้นฐานคุณสามารถทำได้คุณทำได้เลยแต่ถ้าคุณยังไม่มีต้องเรียนก่อนนะคะต้องเรียนก่อนนะคะแล้วลงมือทำให้มากก่อนอย่าเพิ่งถามหาความสำเร็จถ้าวันนี้ เรายังไม่ได้ทำกับมันเต็มที่นะอย่าถามหาความสำเร็จถ้าเราเป็นคนหนึ่งที่ไม่ได้ยอมเรียนรู้นะคะเพราะฉะนั้นนะข้ออ้างหรืออะไรอย่างเงี้ยมันไม่ได้มีอยู่จริงหรอกทิพย์เชื่อว่าทุกคนต้องการเงิน แต่บางคนเขาเรียกอะไรอาจจะยังไม่เชื่อมั่นมากพอไม่เชื่อมั่นทั้งตัวเองด้วยไม่เชื่อมั่นในสินค้าเจ้าหรือแบรนด์ที่คุณทำอยู่อย่างเงี้ยนะมันมีหลายอย่างที่แบบว่าเป็นส่วนประกอบทำให้วันนี้ทำไมเราแบบ สิ่งที่ทำ มันจะสำเร็จจริงไหม มันจะทำให้เราเนี่ยมีรายได้จริงๆหรือเปล่า นะมันจริงเหรอที่ทำแล้วแบบว่าไม่ต้องใช้ทุนเลยคุณอยากรู้คุณเข้ามาสัมผัสดูนะคุณอยากรู้คุณเข้ามาเรียนรู้ทุกอย่างมันลองได้ค่ะแต่ถ้าวันนี้คุณไม่ลองเลยคุณอาจจะพลาดโอกาสดีๆนะคะโอเคเนาะเพราะฉะนั้นวันนี้วางแผนชีวิตตัวเองให้ดีค่ะวันนี้ถ้ายังมีแรงอยู่ต้องรีบทำนะคะอย่าปฏิเสธนะอย่าเพิ่งปฏิเสธกับสิ่งที่คุณเจอลองทำก่อนลองทำให้รู้ไปก่อนเลยถ้าเมื่อเรารู้เราเรียกเราทำแล้ว เฮ้ยถ้ามันไม่ใช่คุณค่อยเลิกแต่ถ้าคุณทำไปแล้วแล้วคุณรู้สึกเฮ้ยมันใช่อย่างเงี้ยคุณทำต่อเลยจริงไหมแต่ถ้าวันนี้ไม่ลองเลยจะไม่รู้เลยนะว่าไอ้สิ่งนั้นเหมาะกับคุณไหมเพราะฉะนั้นวันนี้ก่อนที่เราจะแก่ตัวก่อนที่เราจะแก่ตัวมาวางแผนชีวิตของตัวเองให้ดีๆนะคะเลือกสิ่งที่มันดีกับชีวิตตัวเองนะคะอะไรที่มันไม่ใช่อย่าไปเสียเวลากับมันนานนะอย่าไปเสียเวลากับมันนานจงหาสิ่งที่ใช่สำหรับเราแล้วถ้าเรารู้สึกเอ้ยมันใช่แล้วเราก็ลุยไปเลยนะเพราะฉะนั้นนะวางแผนชีวิตให้ดีนะคะว่า ถ้าเกิดคุณเกษียณไปแล้ว คุณแก่ตัวไปแล้ว คุณจะมีชีวิตแบบไหนนะคะ คุณจงวางรูปแบบชีวิตของตัวเองให้ดีๆนะวันนี้ทิพย์บอกว่าทิพย์เองมีแรงทิพย์ต้องทำก่อนนะคะมีแรงอย่างนี้ต้องทำก่อนทำให้มากก่อนนะคะนะเพื่ออะไรเพื่อที่ตอนที่ทิพย์แก่ตัวทิพย์จะได้สบายไม่เป็นภาระให้ลูกให้หลานนะนั่นคือสิ่งที่ทิพย์วางแผนให้กับตัวเองไว้วันนี้เลยลุกขึ้นมาทำอะไรหลายอย่างที่ตัวเองไม่เคยสัมผัสไม่เคยทำมาก่อนนะคะอะไรที่เราไม่เคยทำใช่ก็ว่าเราจะทำไม่ได้จริงไหมอะไรที่เราชอบพูดก็ว่าเอ้ยไม่เป็นใช่ว่าเราจะทำมันไม่เป็นรู้แค่ว่าวันนี้เชื่อมั่นตัวเองให้ได้ว่าฉันทำได้ไม่มีอะไรที่ฉันทำไม่ได้นะคะเพราะฉะนั้นวันนี้วางแผนชีวิตของตัวเองตั้งแต่ตอนนี้ค่ะอย่าปล่อยให้สายนะ อย่าปล่อยให้สายเพราะทิพย์เห็นตัวอย่างหลายคนนั่นเลยทำให้ทิพย์พยายามที่จะหาอะไรใหม่ๆทำอยู่เรื่อยๆนะเพราะเราไม่อยากมีชีวิตเหมือนกับรุ่นพี่ <laughs> เราไม่อยากมีชีวิตเหมือนกับรุ่นพี่เราอยากมีคุณภาพชีวิตที่ดีกว่านั้นวันนี้เลยต้องลุกขึ้นมาทำตอนที่มีแรงนี่แหละนะโอเควันนี้ทิพย์ไปแล้วนะคะแล้วโอกาสหน้าเนาะทิพย์จะกลับมาเจอกับเพื่อนๆใหม่นะคะนะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ